สวัสดีครับพี่น้องครับ กราบขอบคุณพี่น้องจริงๆนะครับที่ติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์ กดติดตามสาระดีๆจากสวนผักหวานป่าผอ.ป๊อกอำเภอบ้านหมอ จังหวัดสระบุรีของเรานะครับ พี่น้องที่ติดตามนั้นเราก็จะมีสิ่งที่เป็นความรู้มาให้พี่น้องนะครับเป็นประจำอย่างวันนี้ครับเราจะมาทำการ ดูยอดผักหวานป่าพันยอดสีทอง ใบใหญ่จากสวนผักหวานป่าผอ.ป๊อกอำเภอบ้านหมอ จังหวัดสระบุรีครับตามที่พี่น้องเห็นนั้นสวยงามนะครับ ยอดของเขานะฮะ อวบนะฮะแล้วก็รสชาตินั้นก็กรอบ หวานมันนะครับ พี่น้องที่ นำพันธุ์ไปปลูกนะครับ เราก็จะมีวิธีการนะครับสอนนะครับในการแต่งกิ่งทำสาว นะฮะหรือที่ชาวบ้านเขาเรียกว่า ทำสาวผักหวานป่านะครับนั่นก็คือการ แต่งกิ่งนั่นเองตามที่พี่น้องเห็นอยู่นี่นะครับ แล้วพี่น้องก็จะได้ยอดที่ สวยงามกรอบอวบ ยอดอมเหลืองนะครับ น่ารับประทานนะครับถึงเวลานั้นเราก็จะสอนการทำสาวผักหวานว่า ทำยังไงนะครับสำหรับสาระในวันนี้ที่จะนำเสนอพี่น้องก็คือ เป็นสิ่งที่พี่น้องสามารถทำได้ 100% นะครับ นั่นคือนำเมล็ดผักหวานป่านะครับพันยอดสีทองใบใหญ่ จากสวนผักหวานป่าผอ.ป๊อก อำเภอบ้านหมอจังหวัดสระบุรีนะครับ ไปปลูกนะครับเป็นวิธีการหนึ่งที่ง่ายสะดวกนะครับ แล้วก็ไม่มี พิธีรีตองอะไรมากนัก เพียงแต่นำเมล็ดผักหวานป่าที่ทางสวนเราได้คัดเลือกนะครับด้วยประสบการณ์ที่ผ่านมานะพี่น้องก็สามารถนำไปปลูกได้เลย มีวิธีการ2อย่างก็คือ นำเมล็ด นะฮะ ไปฝังลงดินเลยนะครับโดยปกติแล้วพี่น้องจะนิยมฝัง นะฮะลงดินนั้นหลุมละนะฮะปลูกหลุมละ2เมล็ดเป็นวิธีที่1ส่วนวิธีที่2ก็คือ การนำเมล็ดนะฮะผักหวานป่านั้นไปเพาะเป็นต้นกล้านะฮะ หรือที่ชาวบ้านเรียกว่า เป็นเบี้ยผักหวานป่านั่นเองนะครับ หลังจากที่ได้เบี้ยผักหวานป่าแล้วเราก็นำไปปลูกลงดินได้เช่นเดียวกันนะฮะ ขึ้นอยู่กับความพร้อมของพี่น้องถ้าพี่น้องพร้อมที่จะ ลงดินเลยนะฮะก็นำเมล็ดที่สำเร็จแล้วนะฮะผ่านกระบวนการนำเอาเปลือกออกนำเอาวุ้นออกแช่น้ำยาฆ่าเชื้อราแล้วไปลงดินนะฮะได้เลยหรือว่านำ ต้นกล้าไปปลูกเลย ส่วนวิธีหนึ่งนะฮะอีกวิธีหนึ่งที่นิยมกันนะครับก็คือ การนำกิ่งตอนนะครับ กิ่งตอนผักหวานป่านะฮะ จากสวนผักหวานป่าผอ.ป๊อกอำเภอบ้านหมอจังหวัดสระบุรีของเรานั้น เราก็จะเลือกกิ่งตอนที่ เขาเรียกว่า มีคุณภาพ ได้มาตรฐานนะครับ พร้อมปลูก พี่น้องครับไม่ว่าจะเป็นเมล็ด หรือกิ่งตอนนั้น พี่น้องต้องสั่งจองล่วงหน้านะครับ เพราะเราจะจัดส่งให้พี่น้อง ตามลำดับคิวจอนะครับ และ ขณะนี้เราก็ได้ดำเนินการ เปิดให้พี่น้องได้ สั่งจอง กันแล้วนะครับ ก็ขอเรียนเชิญนะครับ ถ้าสนใจก็ติดต่อกันเข้ามา ก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ เราจะนำสาระที่ดี มาให้พี่น้องในโอกาสต่อไป และพี่น้องก็จะได้ยอดผักหวานป่าได้ผลผลิตที่ดีที่สุดนะครับ สวัสดีครับ